สวัสดีค่ะปอภานะคะ ค่ะวันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ พี่ภาจะมาสอนทำชุดตุ๊กตาจากแป้งโดค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำอีกได้เรื่อยๆเลยนะ วันนี้เราจะมาทำชุดแต่งงานของเอลซ่ากันก่อนเลยนี่ นี่เป็นไงคะสีผิวเดียวกันเลย มาจากประเทศเดียวกันอะไรอย่างงี้ <laughs> นานๆได้เห็นหน้ากันทีนะ โอเค เราก็จะมีขั้นตอนการทำยังไงนะแป้งโดนะพี่ภาเคยสอนทำแล้ว ถ้าน้องๆคนไหนยังแบบว่าจำไม่ได้เอ๊ะคลิปไหนเดี๋ยวพี่ภาจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะเพื่อที่จะไปดูแล้วก็ทำมันขึ้นมาเองเลยแป้งโดนะทำเองได้นะคะ แล้วถ้ายังไงเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะเราจะทำทรงกระโปรงก่อนนะคะ ให้น้องๆไปหาซื้อแผ่นใสแบบนี้นะคะ หาซื้อร้านเครื่องเขียนได้นะคะ พี่ภาซื้อมาแผ่นละห้าบาทนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำทรงกระโปรงก่อนค่ะ ให้เราจับแผ่นใสนะคะ แบบนี้ค่ะ โค้งเข้ามาค่ะ โค้งเข้ามาเนี่ยเราต้องดูว่าทรงกระโปรงเนี่ยมันจะต้องออกไปในทิศทางว่ามันจะเบี่ยงข้างออกไปแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่เท่ากันจะเป็นเอียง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 แบบนี้ เอียงเพื่อให้กระโปรงบานออกแล้วเราก็ใช้สกอตเทปใสนะคะ แปะทับลงไปค่ะ แปะให้เขาอยู่เนาะโอ้ย แปะให้เขาอยู่อย่างนี้โอเค แปะทั้งสองด้านเลยนะคะมันสวยแล้วมันก็ประหยัดด้วย ค่ะโอเคได้แล้วนี่เขาก็จะออกมาเป็นเรียวยาวแบบนี้นะไม่ต้องสนใจว่าตรงนี้จะเละทุ่มเพะขนาดไหนนะเราก็ใช้กรรไกรตัดนะคะตัดด้านนี้ออกไปค่ะ โอเคเนื่องจากตอนนั้นเห็นไม่ชัดเนาะเราจะให้ดูมุมกล้องกันชัดๆเลยตัวนู้นลองทดลองทำดูนะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเอาให้ดูตอนหลังเนาะนี่นะมันจะต้องออกมาเป็นด้านข้างอีกอันนึงนะคะให้เราทำแบบนี้เหมือนกันให้กระโปรงเขาบานออกเหมือนกันค่ะเห็นไหม รูปแบบไม่ยากนะนี่ประมาณนี้เราก็เอาสกอตเทปแปะอีกทีเหมือนกันค่ะ แปะไปเลย แปะไปเลยไม่สวยไม่เป็นอะไรนะคะแปะอีกด้านหนึ่งค่ะ กันเหนียวนะคะเขาจะหลุดออกมาสกอตเทปเล็กใหญ่ได้นะด้านนี้นะคะเราต้องตัดเขาให้เข้ามานะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทิ่มนี่เดี๋ยวตัดให้ดู หนึ่งนะคะตัดเข้าไปเหมือนกันค่ะ โอเค นี่ได้แล้วเห็นไหมมันจะเป็นทรงกระโปรงนะคะตรงนี้นะคะให้เราตัดตรงนี้ทิ้งไปค่ะ แล้วเพื่อที่จะทำเป็นกระโปรงทรงกลมๆนะคะตัดรอบค่ะ คลิปแรกอาจจะสอนละเอียดหน่อยนะคะ คลิปต่อไปอาจจะรีบ้างอะไรบ้างเนาะนี่ได้แล้วเขาก็จะตั้งเบี้ยว อีกทีหนึ่ง Try again please โอเค ถ้าเบี้ยวมันจะไม่ตั้ง ชึบ ตั้งสิคะเจพา โอเค นี่ตั้งแล้ว <laughs> ตั้งแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็ ทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ แป้งโดที่เราจะใช้วันนี้นะคะเราใช้สีฟ้ากับสีขาวนะคะพี่ภาจะแกะสีฟ้าออกมาก่อนเนาะ อันนี้เราจะไปซื้อก็ได้หรือว่าทำเองก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะแป้งโดมีขายตามทั่วไปเนาะเราจะเอาสีฟ้าเยอะหน่อยนะคะมากรีดให้เขาบางที่สุดค่ะเดี๋ยวพี่ภาจะแบ่งประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ วิธีการกรีดนะคะให้น้องๆปั้นเป็นกลมๆก่อนนะคะทำทีละขั้นตอนเนาะ ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็ มีเสียงจิ้งจกด้วยอ่ะ <laughs> เขากลัวจิ้งจกแต่กลัวน้อยกว่าตุ๊กแกนะนี่แล้วก็พามาพยายามพยายามแผ่ให้มันบางๆอย่างนี้นะคะนี่ใช้อะไรก็ได้อันนี้ก็ได้ อ่ะทำให้บางที่สุดค่ะ บังเอิญเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะคะมองไม่ค่อยชัดเลยนะคะเราใช้มีดกรีดนะคะกรีดออกไปให้เป็นทรงกระโปรงค่ะไม่ต้องฟิกว่ามันจะแบบใหญ่กว่าเล็กกว่าแค่ไหนนะคะกรีดออกไปให้มันเป็นทรงกระโปรงแบบนี้เลย ขึ้นไปแบบนี้ โอเค แล้วก็เอาด้านข้างออกไปนะคะเราจะทำอย่างนี้ทั้งหมดประมาณ สี่ห้า อันนะคะอันนี้เราจะกรีดทิ้งนิดหน่อยก็ได้นะคะด้านล่างได้หมดนะคะ เราก็จะประมาณกระโปรงเราประมาณกระดาษ เอ สี่ ได้เนาะ ก็ค่อยๆเลาะออกมานะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอันนึงก่อนจะได้นึกภาพออกว่าจะเป็นแบบไหนเนาะนี่นะเราก็ใช้ตัวนี้นะคะแปะเข้าไปเลยค่ะแบบนี้โอเค อันนี้คือ ด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะแปะด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำประกบข้างประกบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำตรงข้างหน้าอีกทีนึงที่ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเนาะโดยการที่เราทำดินเหมือนเดิมเลยค่ะอุ้ยน้องทอม นางสวยมากค่ะนางจะมานอนข้างๆแม่นางตลอดโอเคมาเดี๋ยวเราจะดูกล้องนะคะเราก็จะกรีดเหมือนเดิมเลยนะคะกรีดเหมือนเดิม แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ อืมเอาให้มันตรงมากยิ่งขึ้นดีกว่าแบบนี้ นี่ทำตามความรู้สึกเลยนะเนี่ย เราต้องทำแผ่บางใช่ไหมแผ่บางเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเราให้เรางอด้านข้างค่ะด้านซ้ายกับด้านขวาให้ดีนะคะ เห็นไหมมันจะขาดเพราะมันบางมากเลยเจ๊บาขาดแล้วโอเค ค่ะงอพับเข้าไปค่ะพับเข้าไปทั้งสองด้านนะคะแล้วก็เอาไว้ตรงกลางค่ะเพื่อที่ ความแบบเหมือนเป็นกีบอะค่ะจะสวยงามยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวลองมาดูกัน โอเคแปะลงไปค่ะ โอเคแปะลงไปก็จะสวยงามยิ่งนี่นะคะการสอนทำอย่างนี้ก็มีปัญหากับมุมกล้องเหมือนกันนะมันต้องแบบว่าพับไปพับมานะเราอยากให้เป็นกีบอีกครั้งนะคะเราก็สามารถที่จะพับกีบได้อีกฝั่งหนึ่งนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็แปะลงไปนะคะ เพื่อความสวยงามของกีบฝั่งนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะนี่เห็นไหม มันจะได้เป็นกีบกระโปรงอีกฝั่งหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะก็จะเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะสวยดีเนาะ เราสามารถเอากลับมาทำใหม่ได้เรื่อยๆเลยนะคะอย่างนี้แหละพี่ผาชอบ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราใช้สีขาวนะคะกรีดให้บางนะคะแผ่ให้บางแล้วก็ทำเป็นรูปหัวใจแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็ขีดออกไปด้านข้างเป็นทรงเสื้อแบบนี้ค่ะ อาจจะแบบว่าไม่เท่ากันเป๊ะยังไงก็ลองทำดูได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าแป้งโดเนาะมันจะไม่ฟิกเท่าไหร่ค่ะ กรีดออกไป จะเป็นเสื้อตัวตัวนอกนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมประมาณนี้แล้วก็เอาไปติดที่เอลซ่าได้เลย แปะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เข้าทรงเขาเลยโอ้ยสวย นี่ค่ะ ค่ะใกล้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะโดยการทำเป็นสีฟ้านะคะเป็นลูกกลมๆนะคะล้อมรอบทั้งหมดเลยค่ะ แบบนี้นะเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะเอลซ่าของเรานะคะง่ายๆเนาะคลิปนี้ขอเป็นง่ายๆก่อนนะค่อนข้างที่จะเกร็งนะคะน้องๆอยากให้พี่ภาทำชุดอะไรแล้วก็เจ้าหญิงตัวไหนนะคะบอกได้นะคะเดี๋ยวพี่ภาจะลองไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามาสอนน้องๆอีกนะคะอยากให้ทำชุดอะไรนะได้เสมอเลยค่ะสำหรับน้องๆนะคะน่ารักดีเนาะดูสิ เป็นเกล็ดน้ำแข็งของ Let it go Let it go <laughs> น่ารัก น้องๆคนไหนไปทำมาแล้วแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงนะคะเอามาโชว์พี่ภาด้วยนะคะ โชว์เพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ ปิดเทอมนี้นะคะมีอะไรให้เราเล่นอีกเยอะเลย ไปนะคะคือการทำดอกไม้นะคะทำให้เขาเป็นกลมๆใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้นิดนึงนะคะทำให้เป็นแบนๆค่ะแบนแบนแบน กล้องไม่ซูมเนาะนี่ค่ะทำให้เป็นกลีบแบบนี้นะคะให้เราจับนะคะกลีบขึ้นมา แบบว่าให้มันเป็นกลางๆไว้เนาะอย่างนี้นะคะ เหมือนดอกไม้ไหม แล้วก็พยายามหมุนกลีบอย่างนี้ค่ะ ให้เขาเป็นประมาณนี้ เราก็จะติดดอกไม้ไว้ตรงข้างๆนิดนึง แล้วสามารถหาเพชรที่แผงละสิบบาทนะคะหรือว่ายี่สิบบาทมาติดเพิ่มเติมได้นะคะตรงที่เป็นดอกไม้เนี่ยค่ะ ติดเข้าไปอุ๊ยไม่อยู่ โอเค นี่ค่ะเพื่อสร้างความวุ้งวิ้งนะคะ วุ้งวิ้งเป็นหลากสีไปเลย เป็นยังไงบ้างคะเอลซ่าของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน่ารักมากๆเลยนะพี่ภาชอบมากเลยนะดูสิเป็นแบบว่าเป็น ชุดเจ้าสาวที่น่ารักสุดครวยมากเลยนะคะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะหุยน่ารักอันนี้โอ้ยแขนหัก <laughs> แขนหักนะอันนี้นะจะเป็นชุดแรกนะคะที่ลองทำดูนะคะเป็นสีแดงกับสีขาวถ้ามีอะไรแบบว่าชุดที่แบบเก๋ๆจะเอามาฝากน้องๆนะชอบอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ภานะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้พี่ภาด้วยค่ะอยากให้พี่ภาทำชุดอะไรอีกคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวพี่ภาจะไปหาอะไรใหม่ๆมาให้ทำเรื่อยๆนะอันนี้ก็ประหยัดดีด้วยเนาะและสามารถทำที่บ้านเราได้เลยถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ